สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางไก่ทางไก่นะครับเมื่อนี้บ่าวสุริยาได้เดินทาง ไปเปิดราคาควายนะครับ อยู่ฟาร์มนันทชัยฟาร์มนะครับมื่อนี้เดี๋ยวเพิ่นสิเปิดตัวแม่เขาตัวผู้เขาจังไดนะครับผมแต่ว่ามื้อนี้ก็เลยสิไปอ่าถามเพิ่นเจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดเท่าใดเป็นควายแม่หรือควายผู้หรือว่าควายน้อยหรือควายใหญ่เนาะครับ เอาก่อนสิไปเบื้องน้ำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ในเด้อครับเด้อไปครับไปเบื้องน้ำกันครับผมสวัสดีครับ ผมสวัสดีครับ
ดีค่ะ
เอ่อได้ยินข่าวว่าสิเปิดราคาควายแม่นบ่ครับผม
แม่นจ้า
ครับมันควายแม่หรือควายผู้ครับนี่
ควายแม่
ควายแม่นะครับ
ลูกช้างอุดร
ลูกสร้างอุดรแม่นบ่ครับผม
แม่นจ้า
อันนี้ลูกสร้างอุดรครับพี่น้อง สูงความสูงเท่าใดนอครับนี่
สูงร้อยยี่สิบเก้าบวก
สูงร้อยยี่สิบเก้าบวก แสดงว่าสูงร้อยยี่สิบเก้าไปหาสามสิบเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับควายตัวนี้ ข้อใหญ่ไหลตรง ข้อดี ข้อเฉิดดีเนาะครับเนาะข้อเฉิดดีควายตัวนี้นี่ ถือว่าสีดีสีงาม สีดอกเหล่าย่างดีอายุควายตัวนี้จักประมาณจักเดือนครับผม
เก้าเดือน
เก้าเดือนนะครับนะครับควายตัวนี้เก้าเดือนนี่เบื้องก้นสะโพกจะเข้านะครับครับนี่ครับควายตัวนี้ถือว่างามเอายืนเลยครับยืนเลยยืนเลยครับผมนี่ครับควายตัวนี้
มีใบมีหลอ
ควายตัวนี้ประกันตำนี้แข้งขาดีเนาะครับเนาะ
จ้า
นมซีเต่าเห็นบ่ครับผมนมซีเต่าสาวสางอุดรควายตัวนี้นี่ได้ยินข่าวว่าออกมาจากแม่สูงร้อยสี่สิบห้าบ่ครับ
แม่น
ครับพูนครับพี่น้องแม่
แม่
เดี๋ยวจะซูมเบิ่งนะครับนั่นแม่สูงร้อยสี่สิบห้าครับ อันนี้ลูกเดี๋ยวนี้ลูกสูงร้อยยี่สิบเก้าเป็นบ่ครับผม
แม่นเก้าบวก
สูงร้อยยี่สิบเก้าบวกนะครับ สูงร้อยยี่สิบเก้าบวกจักเดือนก่อนครับผม
เก้าเดือน
เก้าเดือนนะครับเนาะอันนี้เก้าเดือน
น้องชบา
น้องชะบาเก้าเดือนอ่าเล็บแข้งเล็บขาอ่าเอาจุงจูงบ้างจังน้อยนะครับเด้อเดี๋ยวอ่าสิไปไทยเบิ้งเล็บตีนเล็บเท้าให้เบิ้งนะครับเนาะเอานี่ครับเล็บเท้าเล็บตีนงามเนาะครับเนาะงาม ตาแต้มแจ่มจ้ำเนาะครับอ่องข้อดีเอิกบักเผากำลังงามควายตัวนี้อนาคตไก่นะครับควายตัวนี้อนาคตไก่เพราะว่าออกมาจากแม่สูงร้อยสี่สิบห้านาะครับเนาะสูงร้อยสี่สิบห้านี่กระโหลกงามๆกับบานสวยๆครับนี่ตาแต้มแจ่มจ้ำใบหูงามอันนี้สายเพชรอุดรครับอืมถือว่างามครับควายตัวนี้ช้างอุดรนี่ครับสูงนี่ครับถือว่านี่ครับพี่น้องเบิ้ง ขวัญนะครับขวัญหาบเงินหาบค่ำ ขวัญหาบโศกหาบชัยนะครับหาบโศกหาบลาบนี่ครับแล้วพร้อมกับมีขวัญตกสะพะสวาบสวงนะครับ สะโพกงามแข้งขาดีนี่ครับ เพราะว่าแม่ก็สูงร้อยสี่สิบห้าแล้วครับ
นี่หัวก็ได้เก้าเดือน
นี่ครับข้วยเก้าเดือน ขนาดเก้าเดือนแม่นบ่ครับผม
แมนเก้าเดือน
บ่ทันหอดปีเนาะ
แมน
ทั่วสิได้ปีหนึ่งสองปี
ได้ปีหนึ่งก็จะสูงไปอีก
สูงสูงก็นี่นะครับ
จ้า
นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะส้มให้เบิ่งกระคักนะครับเด้อนี่ กล้วยตัวนี้ถือว่าเด่นครับข้อเชิดดีเนาะครับเนาะ
แมน
ข้อเชิดดี
งามทุกหม่อง
อันกินดีบ่ครับผม
กินเก่งค่ะ
กินเก่งเนาะ
จ้า
เชี่ยงเลี้ยงง่าย
กินเชื่องเชื่องเลี้ยงง่าย
จับง่าย แล้วบ่ดื้อมันบ่ครับผม
บ่บ่ดื้อเนี่ย
เออบ่ดื้อนี่นี่กระโหลกดีกระโหลกงามเนาะครับ เอ่อล่ำตัวดีครับนี่ ถ้าหากว่าพี่น้องสนจิตสนใจนี่ก็สามารถที่ติดต่อมาได้แมันบ่ครับผม
แมน
มีเบอร์โทรศัพท์ฝากบ่ครับ
นี่จ้า
เบอร์หยังง้อครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามเก้าสอง
สามเก้าสอง
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดครับผม
โทรได้ทุกเวลา
โทรได้ทุกเวลาบ่ครับผมเอาบัดนี้อันเบอร์โทรศัพท์นี่โทรได้ทุกเวลาเนาะ
แมน
แล้วบัดนี้พิกัดอยู่บ้านไหนครับผม
บ้านดูหมู่หาตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
บ้าน ครับบ้านดูหมู่หาตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเอาบัดนี้จูงให้พี่น้องเบิ่งจะข้าเนี่ยครับผมโทรได้เบิดมือเบิดเคลื่อนเนาะ โทรมาซื้อควาย
ยังขึ้นก็โทรมาโลด
อย่า ครับอย่าโทรมาแต่ยืมเงินแมันบ่
แมน
ครับนี่เอายืนโอ้งามครับ
บ่มีให้ยืมดอกเงิน
<laughs> นี่ควายตัวนี้ถือว่าดีถือว่างามครับ
สนใจอะทักมาเลยจ้า
พี่น้องอยากได้ควายตัวนี้เนาะ
จ้า
เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะ
แมนเอาไปเป็น
เพราะว่ากินหญ้าดี
เลี้ยงง่าย
หัว หัวอาหารก็กินแล้วแมันบ่
แมน
ห้ำก็กินได้แมันบ่
ได้เมื่อ
หญ้าก็กินได้กินได้ทุกชนิดเนาะ
จ้า บ่อี
บ่หิยักอย่างเนาะ
จ้า
นี่ครับเพิ่นว่ากินดีห้ำก็กินหัวอาหารก็กินได้แล้วก็บ่หิจักแนว
เบิ่งหัวกะโหลก
เฟี้ยงก็กินดีเนาะครับเนาะนี่เบิ่งหัวกะโหลกครับผม
หัวกะโหลกงาม
กะโหลกดีโอ้มีขนสองทางอย่างดีเนาะนี่ขนสองทางอย่างดี เอาบัดนี้ เว้ามาเบิดแล้วเริ่มถามว่าเปิดราคาไปเท่าใดเนาะครับเนาะไปเท่าใดครับผม
เจ็ดหมื่นเก้า
เจ็ดหมื่นเก้า
จ้า
เจ็ดหมื่นเก้าหมายถึงว่ามีใบมีหลอดเป็นบ่ครับ
ต่อรองได้ต่อรองได้
แล้วก็ต่อรองได้เนาะครับ
ได้หลอดมีครบ
ผสมแท้ผสมหลอดนะครับเนาะอันนี้เลียดร้อยนะครับเนาะอันนี้ถือว่าเลียดร้อย
จ้า จ้านั่นแม่ มีหอดแม่ให้เบิ้ง
พอนี่นี่ครับแม่นี่ครับแม่นะครับแม่ยังอยู่นะครับสูงร้อยสี่สิบห้านี่ครับผม อันนี้เพิ่นเปิดไปทีราคา
เจ็ดหมื่นเก้า
เจ็ดหมื่นเก้านะครับ
ต่อรองได้
อันนี้ ต่อรองได้นะครับ ใกล้ไกลนี่ส่งฟรีได้จากกิโลครับผม
ร้อยโล
ร้อยกิโลนะครับเนาะส่งหนึ่งร้อยกิโล
จ้า
เกินกว่านั้นก็จังค่อยคุยกันเนาะ
แมน
เอาลองจูมือจักเทียนะครับผมมานี่นี่ครับกล้วยตัวนี้ถือว่าดีครับยางงามครับกล้วยตัวนี้
โน้หุ่นกันนะลูก
นี่ครับโช่วงหุ่นจักน้อยนี่ครับ นี่ครับลูกสร้างอุดรนะครับผม นี่ครับแต่ว่า พี่น้องถ้าหากว่าพี่น้องอยากได้ควายตัวนี้ก็โทรทักมาเนาะครับเนาะ โทรได้ทุกเวลาพิกัดเพิ่นว่าอยู่บ้านดูหมู่ห้าตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม เอาสำหรับพี่น้องก็ฮู้แล้วเนาะเบอร์โทรศัพท์เพิ่นก็ว่าศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดแม่นบ่ครับ
จ้า
แล้วก็พิกัดก็คือจังเพิ่นว่านั่นแหละบ้านดูหมู่ห้าตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
จ้า
เอาวันนี้ก็ขอ
ใจทักได้ตลอดเวลา
ทักมาได้ตลอดเวลาเนาะครับเนาะจังราคาก็ต่อรองกันได้เนาะ
แมน
เจ็ดหมื่นเก้านี่ต่อรองได้
จ้า
เอาสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะครับก็ขออวยพรให้ฟาร์มยังก็ครับอยู่นี่
นันทชัยฟาร์ม
ฟาร์มนันทชัยฟาร์มเนาะครับเอาก็ขออวยพรให้พี่น้องอยู่ดีมีความสุขความเจริญ เอฟ ซี ทางไกลทางไกลทางต่างประเทศก็ดีนะครับพร้อมกับเจ้าของฟาร์มพร้อมกับผู้จูงควายนะครับเนาะก็ ให้มีแต่ความสุขความสมหวังเงินไหลน่องท่องไหลเข่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้บ่าวสุริยาด้วยครับเด้อ